สวัสดีจ้า พบกับช่องแบ่งปันสุขจ้า วันใบนี้ลาวพัฒนานะจ๊ะ เด่นสามศูนย์ แปดสองแปดสองสามศูนย์แปดสองสามสองสามศูนย์แปดสองสองสามสามศูนย์เด้อจ้า งวดที่แล้วเพิ่นกะให้เขาอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นให้เขาสี่โตเลยงวดที่แล้วนี่ ใบนี้แอดใบเขียวเด้อจ้ารูดหกหกสองหกสี่หกห้าเน้นหกหาเด้อจ้า ใบแดงเน้น เน้นศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ใบนี้แอดฟินิกเด้อจ้ารูดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วข้างหน้าเพิ่นเขาเด้อพี่น้องหาศูนย์ของเพิ่นเอ้ยเก้าศูนย์ของเพิ่นข้างหน้าเพิ่นอะ ใบนี้เด่นสามสี่ห้าแปดสามศูนย์สามห้าสามแปดสามสี่ห้าสี่แปดสี่ห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้าแปดศูนย์แปดแปดเก้าแปดเด้อจ้า ใบนี้อาจารย์ต่อยเพิ่นว่าหาห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์ อัดห้าเก้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เน้นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อจ้า แอดมยมแดงรูดเก้ากับศูนย์เก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้า แปดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งเด้อจ้า แอดมยมแดงนำโชค ใบนี้เซียนรุ่นเด้อจ้าเพิ่นเด่นศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสอง เจ็ดสองหกสองศูนย์สี่ สี่โตศูนย์สี่หกศูนย์เด้อจ้า เซียนรุ่นเพิ่นกำลังดังพี่น้องเพิ่นให้เข้าหลายงวดแล้ว ใบนี้เด่นแปดกับเก้าเด้อจ้า เพิ่นสิมีสองใบเด้อจ้า เพิ่นให้ตัวเด่นแล้วก็ตัวจับคู่มาแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเก้าสองแปดสามเก้าสามเด้อจ้า ใบนี้เพิ่นกับเขาดีอยู่พี่น้องจับคู่ของเพิ่นกับเขาดีคือกัน ใบนี้นะอ้วนเด้อจ้ารูดหกกับเจ็ดหกเก้าหกแปดหกเจ็ดหกหกเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด งวดที่แล้วนะอ้วนรูดเด้อจ้าเพิ่นเขาแต่ หลักศูนย์เขาแต่หลักร้อยเลขศูนย์ วันนี้หลักร้อยเพิ่นเลขสองเด้อจ้า ก่อนใบฟ้าสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามหกรูดสามเด้อจ้า แอดกอนกาฬสินธุ์ ห้าสามสองสามห้าสามสอง ใบนี้คนไทยหัวใจสิงเด้อจ้า เด่นหกแปดศูนย์หกเก้าแปดเก้าหกห้าแปดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์หกแปด หกศูนย์แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดคนไทยหัวใจสิงเด้อจ้างวดที่แล้วกับข่าวเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง ใบนี้แอดดาสายรูด เด่นสี่กับสองสี่แปดสี่สองแปดสองสี่แปดสองแอดดาสายรูด แอดทะเลใจรูดศูนย์กับเก้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าเก้า วัดศูนย์เก้าเพิ่นว่า เก้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์เก้าเก้า แอดทะเลใจงวดที่แล้วก็เขาเด้อพี่น้องเขาเลขรูดเพิ่น แล้วก็เขาจับคู่กับเขาหนึ่งแปดคือกัน กาญจนาดิษเด่นศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์หกสี่ แปดศูนย์หกศูนย์หกสี่แปดศูนย์หกสี่ ศูนย์หกกาญจนาดิษเด้อจ้า ใบนี้อัดหนักๆสี่แปดศูนย์สี่แปดหกสี่แปดเก้าสี่แปดอัดเน้นๆสี่แปดงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าศูนย์เด้อพี่น้องเขาของเพิ่นอยู่อัดหนักๆเพิ่นนี่ ใบนี้แอดพี่ละพ่นเด้อจ้าเด่นแปดเก้าศูนย์ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าใบนี้เขาดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเลขเพิ่นหลายโตจักหน่อย แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่จ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า